ออกัส วชิรวิชญ์ ถ่อมตัว หล่อไม่สู้คนอื่น ลั่นโสด ฝากถึงสาวตัวเล็กทักมาคุยได้ ออกตัวว่าขอปล่อยตัวสักพักก่อน นักแสดงหนุ่ม ออกัส วชิรวิชญ์ หลังแฟนๆ เรียกร้องอยากให้เห็นหุ่นแซบซิกแพคแน่นๆ เพราะเจ้าตัวห่างหายจากการอัปเดตหุ่นไปนาน ล่าสุดออกัสออกมาบอกแล้วว่าช่วงนี้เป็นช่วงพักร่างกาย ขอปล่อยตัวในช่วงนี้สักหน่อย หากแฟนๆ อยากเห็นหุ่นล่ำๆ สามารถติดตามชมผลงานของละครตนไปก่อน นอกจากนี้ยังมีเล่าเรื่องเกี่ยวกับฟิตหุ่น เพื่อแสดงในฉากที่ต้องถอดเสื้อว่าเจ้าตัวเป็นคนที่จริงจังกับการโชว์ซิกแพคในฉากมาก เพราะต้องการให้รูปร่างออกมาดีที่สุด โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องสำอางช่วยถึงขั้นต้องกำชับกับทีมงานว่าหากมีถ่ายซีนถอดเสื้อต้องแจ้งเจ้าตัวล่วงหน้าก่อนทุกครั้ง เพื่อจะได้เตรียมตัวโดยการเตรียมตัวของออกัสก็จะออกกำลังกายอย่างหนัก เล่นเวทเทรนนิ่งเพื่อให้ร่างกายเฟิร์มมากที่สุด ส่วนกระแสวชิรวิชญ์ชื่อนี้มีแต่คนหล่อ นอกจากไบร์ทวชิรวิชญ์ ริววชิรวิชญ์ ชีม่อนวชิรวิชญ์แล้วก็มีออกัสเป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งเจ้าตัวเผยว่าเห็นกระแสนี้มาเหมือนกัน แต่ถ่อมตัวคิดว่าตัวเองหล่อไม่สู้พี่ๆคนอื่น แต่ก็ขอยอมรับความชมนี้ไว้ ส่วนใครที่อยากจะเอาชื่อนี้ไปตั้งชื่อลูกเผื่อจะได้หล่อๆ เจ้าตัวก็ไม่ติด แถมยังแซวว่าระวังชื่อนี้มันจะโหลเพราะซ้ำกันหลายคน นอกจากนี้ออกัสยังอัปเดตถึงสถานะหัวใจที่ว่างเปล่า เพราะโสดมานานกว่า สี่ ปีแล้ว แถมยังเปิดใจอย่างเต็มที่ ส่วนสเปคส่วนตัวคือชอบผู้หญิงตัวเล็ก น่ารัก และที่สำคัญอยากเจอคนที่เข้ากันได้และคุยกันรู้เรื่อง เพราะครั้งนี้ต้องการจะจริงจังกับความรักไปเลย พร้อมฝากถึงสาวๆที่สนใจอยากพูดคุยและทำความรู้จักกัน ขอให้กล้าทักเข้ามาคุยกันได้เลย